พิมพ์กับบูม แต่งงานกันมาได้ปีกว่าแล้ว แรกๆ บูม สามีของพิมพ์ เขาก็เอาอกเอาใจพิมพ์ดีทุกอย่าง การบ้านการเรือนก็ไม่เคยขาด แต่พักหลังๆมา เขาทำงานหนัก เขาคิดมากกับงานของเขา เรื่องอย่างอื่นก็ต้องลดถอยลงเป็นเรื่องธรรมดา แต่พิมพ์ไม่เข้าใจสามีเธอหรอกนะ ว่าเขาจะคิดมาก เรื่องงานหรืออะไร เธอคิดแต่เพียงว่า เธอต้องการอะไร สามีก็ต้องจัดให้ พิมพ์เป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง เธอไม่ได้ทำงานหรอกนะ เธออยู่บ้านเฉยๆ ส่วนสามีเธอนั้นทำงานอยู่คนเดียว หาเลี้ยงพิมพ์มาตั้งแต่ไหนแต่ไร รวมทั้งส่งเงินช่วยพ่อกับแม่ของพิมพ์ที่อยู่บ้านต่างจังหวัดด้วย พิมพ์รู้สึกเหนื่อยล้า เมื่อเห็นสามีของเธอ ไม่สนใจเธอเลย เลิกงานมาก็นอนหันหลัง พิมพ์รู้สึกหงุดหงิด อายุของพิมพ์ก็แค่30กว่าๆเท่านั้น ส่วนสามีก็40กว่าแล้ว แต่ก็ไม่น่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น อายุก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ พิมพ์แอบไปปรึกษาหมอ หมอก็บอกว่า คงเป็นเพราะเขาเครียดเรื่องงาน พิมพ์ก็เลยไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนของพิมพ์บอกว่า สามีของเธอไม่ได้เป็นแบบนี้ เธอยิ่งรู้สึกหงุดหงิด เพราะสามีเธอนั้น ชอบเรื่องแบบนี้มาก จนเธอรู้สึกรำคาญ ซึ่งต่างกับพิมพ์มาก พิมพ์สิ ต้องไขว่คว้าหามัน แต่ก็ยังไม่เป็นไปตามใจของเธออยู่ดี เธอก็เลยมาปรึกษาเพื่อน นี่เธอ ฉันจะทำยังไงดี ฉันก็อายุแค่นี้เอง ฉันก็มีความต้องการอยู่นะ พิมพ์บอกกับเพื่อน เออ ฉันเข้าใจแกดี พิมพ์ แต่ฉันจะช่วยแกยังไงวะ หรือว่าจะหายาไปเขากินดี ฉันไปสรรหามาหมดแล้ว ยากับหมอน่ะ ก็เหมือนเดิม แกลองหาวิธี ให้ฉันได้ผ่อนคลายบ้างสิวะ หาวิธีอย่างนั้นเหรอ เออ ใช่ หาวิธีกับผัวแกอย่างนั้นเหรอ เปล่า กับผัวฉันไม่มีประโยชน์หรอก เขาก็เหมือนเดิมนั่นแหละ หรือว่า แกเอางี้ไหมวะ แกมาพักที่บ้านฉัน สักคืนสองคืนไหม พักบ้านแก แล้วจะทำให้ฉันหายหงุดหงิดอย่างนั้นเหรอ เออนะ เดี๋ยว ฉันปรึกษากับผัวฉันดูก่อน ผัวฉันน่ะเขาเก่ง แกอาจจะหายหงุดหงิดก็ได้ ถ้ามาพักบ้านฉัน แกลองขอผัวแกนะ สักคืนหนึ่งก็ได้อะ เดี๋ยวถ้าแกชอบ ค่อยมาใหม่ นี่แกหมายความว่ายังไงวะ แกพูดเหมือนกับว่า จะให้ฉันมาร่วมหลับนอนกับผัวแกอย่างนั้นแหละ เพื่อนของพิมพ์ยิ้ม ใช่ แกสนไหมล่ะ ผัวฉันน่ะ แข็งแรงนะ บ้า แล้วแกกล้าเหรอ ให้เพื่อนมานอนกับผัว ทำไมวะ สนุกดีจะตาย สนุก แกรับได้ยังไงวะ ก็ฉันสงสารแกนี่ สงสารเพื่อน ก็อย่าทำแบบนี้เลยว่า ฉันคงทำไม่ลงหรอก ฉันสงสารแก เพื่อนของพิมพ์ยิ้ม ไม่ต้องสงสารฉันหรอกว่า ฉันเต็มใจ เต็มใจ นี่แกคิดยังไงของแก คิดวิปริตอย่างนั้นเหรอ แกไม่เคยดูหนังเลยวะ ไอ้พิมพ์ สนุกดีจะตาย อยู่กันเป็นกลุ่ม อีบ้า พูดออกมาได้ ฉันรู้สึกเสียวูบวาบไปหมดเลยนะเนี่ย แกพูดแบบนี้ ฉันยิ่งอดอยากปากแห้งอยู่ ก็นั่นน่ะสิวะ แกลองมาลองดู คืนนี้ มา สามีฉันจะสั่งสอนเธอเอง เอ๊ แกกล้าจริงๆเหรอวะ กล้าสิ แกน่ะพร้อมไหม ลองไปทบทวนดู ถ้าแกกล้า คืนนี้ แกขอผัวแกแล้วก็มานอนที่นี่ ตกลงไหม ฉันขอกลับไปคิดดูก่อนนะ ว่าฉันจะทำใจได้ไหม เออ เอาละเอาละ ไปกลับบ้านไปเถอะ ไปถามผัวแกให้รู้เรื่อง ถ้าสนใจก็มา พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของพวกฉัน พวกฉันจะจัดหนักเต็มที่ทุกครั้งเลยก่อนวันหยุด บ้าเอ้ย พูดให้ฉันเสียวไปหมดเลยเนี่ย ก็นั่นน่ะสิ ฉันก็อยากให้แกมาร่วมนะเว้ย คงสนุกดีน่าดู พูดแล้ว อยากให้แกมาเลยจริงๆ พิมพ์รู้สึกเสียวูบวาบไปทั่วร่างกาย เมื่อเพื่อนสาวของเธอ ชวนมานอนอยู่ที่บ้านของเธอ แต่เธอจะทำใจได้เหรอ เธอไม่เคยทำเรื่องแบบนี้ แต่สามีของเธอนั้น ก็ เป็นแบบนั้น กลับไปถึงบ้านก็ทำให้พิมพ์อารมณ์หงุดหงิด เพราะเขาไม่ค่อยสนใจพิมพ์เลย แต่เรื่องอย่างอื่นการเงินทุกอย่าง เขามีให้พิมพ์ใช้ไม่ขาดมือ ทุกอย่างเขาดีหมด เว้นอยู่อย่างเดียวนี่แหละทำการบ้าน หลังจากพิมพ์ขับรถกลับบ้านแล้วนั้น เธอก็คิดมาตลอดทางว่า เธอจะลอง ไปบ้านของเพื่อนสาวของเธอดีไหม อาจจะหายหงุดหงิดก็ได้อย่างที่เพื่อนบอก พิมพ์ถอนหายใจ ตัดสินใจแล้วว่า ถ้าขอสามีได้ ก็คงจะไป แต่เธอคิดว่า สามีของเธอคงไม่มีปัญหาหรอก เขายิ่งจะดีซะอีก เพราะเขา เหมือนกับว่าหงุดหงิด เมื่อพิมพ์ไปโดนตัวเขา เขาอายุมากกว่าพิมพ์ตั้งหลายปี สงสัยว่า เขา จะหมดแล้วละเรื่องอย่างว่า คิดเพลินๆขับรถจนไปถึงบ้าน สามีนั่งอยู่ในบ้านแล้ว เขาเลิกงานมา พิมพ์ก็รู้สึกกลัวๆกล้าๆถึงแม้ว่า สามีจะไม่ได้สนใจเธอก็ตามแต่เธอก็ไม่เคยคิด เรื่องแบบนี้ กับชายอื่นที่ไม่ใช่สามีนี่เป็นครั้งแรก ที่เพื่อนแนะนำเธอแบบนี้ เธอก็อยากจะลองดู เผื่อว่า เธอจะดีขึ้นหายหงุดหงิด เธอค่อยๆเดินไปหาสามี ที่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ตรงนั้น พี่คะ มีอะไรเหรอพิมพ์ เดี๋ยวพิมพ์นวดให้นะคะ สามีของพิมพ์มองหน้าแล้วก็ยิ้ม นี่อยากได้อะไรล่ะ ถึงได้มาจบประแจงพี่ พี่คะ พิมพ์อยากจะขอ ไปนอนค้างบ้านเพื่อนสักคืนได้หรือเปล่าคะ เพื่อนของพิมพ์น่ะ ชวนไปนั่งสมาธิ ในคืนที่หยุดงาน พี่จะว่าหรือเปล่าคะ นั่งสมาธิเหรอ สามีของพิมพ์ทำหน้าสงสัยเพราะเมียไม่เคยขอไปนั่งสมาธิกับเพื่อนเลย เธอจะไปนั่งสมาธิอย่างนั้นเหรอพิมพ์ ใช่ค่ะพี่ พิมพ์รู้สึกหงุดหงิดยังไงไม่รู้ อยากจะไปลองทำดูเห็นเพื่อนมันชวน ก็เลยนึกอยากจะไป คืนเดียวเองค่ะคุณพี่ งั้นไปเลยจ้า พี่ไม่ห้ามเธอหรอกนะ แล้วจะไปวันไหนล่ะ คืนนี้จ้ะพี่ จ้าไปเถอะ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ พิมพ์รู้สึกดีใจและรู้สึกโล่งที่สามีของเธอไม่ได้ห้ามเธอเลย เธอเดินเข้าห้องไปแล้วก็รีบโทรบอกเพื่อนว่าคืนนี้ เธอจะไปนอนค้างที่บ้านเพื่อนของเธอ เพื่อนของพิมพ์ดีใจมาก บอกสามีของเธอไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยว่าจะมีเพื่อนมาร่วมหลับนอนด้วย สามีเพื่อนพิมพ์รู้สึกดีใจมาก เขาคิดว่า คงสนุกน่าดู พวกเขาเคยคุยกันเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ว่าอยากจะหาใครสักคน มาร่วมกลุ่มด้วย ก็พอดีเลยที่พิมพ์มาปรึกษา ก็เลยได้พิมพ์ อย่างชนิดว่าไม่ต้องไปหาเลยล่ะ คืนนั้นพิมพ์ขับรถมาที่บ้านเพื่อน พิมพ์ถือกระเป๋าเดินเข้าไปในบ้านเพื่อนของเธอ สามีของเพื่อนเธอนั่งอยู่ตรงนั้น เธอก็รู้สึกเขินอยู่เหมือนกัน คิดว่าคืนนี้ เธอเองจะร่วมหลับนอนกับเขา เธอก็เลยรู้สึกเขิน พิมพ์ ฉันดีใจมากเลยนะ ที่แกมา ดีมากเพื่อน เธอจะได้ผ่อนคลาย เพื่อนของพิมพ์พูดกับพิมพ์แล้วก็หันไปยิ้มกับสามีของเธอ สวัสดีครับคุณพิมพ์ ผมยินดีด้วยนะ ค่ะ พิมพ์รู้สึกเขิน ตอนนี้ มันก็เย็นมากแล้ว ไปะ พิมพ์อาบน้ำหรือยัง อาบแล้วจ้า งั้นไปกันเถอะ เราไปร่วมทำงานกัน พิมพ์ไม่ต้องเขินหรอกนา เราเพื่อนกัน พิมพ์นั้นรู้สึกอายสามีของเพื่อนมาก ที่เธอ มาปรึกษาพวกเขาเรื่องแบบนี้ แล้วก็ยังมาให้พวกเขาช่วยเธออีกด้วย แต่สามีของเพื่อนพิมพ์นั้นรู้สึกดีใจ ที่จะได้เพื่อนร่วมงาน จากนั้นพวกเขาทั้งสาม ก็เข้าไปอยู่ในห้องทั้งสามคน ทุกคนเปลี่ยนชุดกันออกหมด ใส่ผ้าขนหนูคนละผืน พิมพ์รู้สึกเขินเป็นพิเศษ เพื่อนก็เลยเดินเข้ามาหา พิมพ์ แกไม่ต้องเขินหรอกนะอยู่กับฉันสบายใจได้ ผัวของฉันน่ะ อ่อนโยน หรือว่า แกชอบหนัก ก็บอกเขาไป ฉันไม่ห่วงหรอกนะ เราเพื่อนกัน มีอะไรก็แบ่งกัน จริงไหมคะที่รัก จริงครับ คุณพิมพ์นี่หุ่นสวยอวบอันดีจังเลยนะครับ จากนั้นเขาก็เดินเข้ามาหาพิมพ์แล้วก็เมียของเขา แรกๆเขาก็โอบกอดเมียของเขาเอาไว้ ต่อหน้าต่อตาของพิมพ์ พิมพ์รู้สึกเสียววูบวาบไปทั่วร่างกาย เมื่อสองคนนั้น กอดกันต่อหน้าต่อตาเธอ เพื่อนของพิมพ์ดึงพิมพ์เข้าไปหา แล้วก็บอกให้ผัวของเขานั้น ทำงานกับพิมพ์อย่างนิ่มนวล สามีของเพื่อนพิมพ์นั้นทนุถนอมพิมพ์เป็นอย่างดี จนพิมพ์รู้สึกเคลิบเคลิ้มไปกับเขาอย่างลืมตัว ทั้งสามคนช่วยกันทำงานอย่างขมักเขม้น จนพิมพ์นั้นไม่เคอะเขินเลยปล่อยตัวปล่อยใจ ไปกับเพื่อนและก็สามีของเพื่อน จนในที่สุด พวกเขาทั้งสามคน ก็ทำงานกันเสร็จลุล่วงไปด้วยดี จากนั้น พิมพ์และก็เพื่อน ก็นอนบนแขนของสามีเพื่อนของพิมพ์คนละข้าง พิมพ์หายเคอะเขินจนหมดสิ้น เมื่อทั้งสามคนนอนอยู่แบบนั้น พิมพ์กับเพื่อนต่างก็ยิ้มให้แก่กัน เพื่อนพิมพ์ถามพิมพ์ไปว่า พิมพ์เป็นยังไงบ้าง แกหายหงุดหงิดบ้างหรือยังล่ะ ดีมากเพื่อน ฉันไม่หงุดหงิดแล้วล่ะ ดีครับคุณพิมพ์ ถ้าคุณหงุดหงิดเมื่อไหร่ ก็มาหาพวกผมได้นะ ผมยินดีช่วย จริงไหมที่รัก ใช่ค่ะ พิมพ์เป็นเพื่อนของเรา มีอะไรก็แบ่งปัน ขอแต่ว่า เธอเก็บเอาไว้เป็นความลับ ได้จ้ะ ฉันไม่เปิดเผยอยู่แล้ว ถ้าฉันมีเวลาว่าง ฉันจะมาหาพวกเธอบ่อยๆนะ ติดใจใช่ไหมล่ะ เป็นไงล่ะ สามีของฉัน ช่วยเธอได้เต็มที่หรือเปล่า ดีมากจ้ะเพื่อนรัก สามีของเธอ ช่วยฉัน จนลุล่วงไปด้วยดีทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณคุณมากนะคะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมยินดี คุณพิมพ์ครับ คุณจะอยู่ต่ออีกคืนไหม อ๋อ คงไม่ล่ะค่ะ บอกสามีว่ามาคืนเดียว เอาไว้รอบหลังก็แล้วกัน เดี๋ยวพิมพ์จะมาใหม่แน่นอนค่ะ ถ้างั้น พรุ่งนี้คุณไม่อยู่ ผมอยากจะต่อกับคุณอีก คุณจะว่ายังไงครับ ผมยังไม่อิ่มเลย เอาสิพิมพ์ เชิญแกตามสบายนะ ฉันนี่มันอิ่มจนล้นเลยว่ะ รอบนี้ฉันขอตัวนะ เชิญเถอะ ขอบใจแกมากนะ เพื่อนรัก เอาเลย จัดเลยค่ะคุณพี่ จ้า ที่รัก ผมจะจัดกับเพื่อนของคุณ ให้เต็มที่เลยทีเดียว และแล้วพวกเขาทั้งสอง ก็ต่อกันอีกรอบ พิมพ์รู้สึกอิ่มเอม จนบอกไม่ถูกเลยทีเดียว หลังจากนั้น พิมพ์ก็ขอตัวกลับ แล้วบอกกับเพื่อนและสามีของเพื่อนว่า ถ้าเธอหงุดหงิดอีกเมื่อไหร่ เธอก็จะมาอีก เพื่อนของพิมพ์บอกว่า ยินดีต้อนรับ แล้วพิมพ์ก็ลากลับบ้านของเธอไป อย่างมีความสุข